สวัสดีค่ะ เริ่มต้น EP 1 เลยสำหรับช่องโหนดวงกับหมอนบนะคะ จะแชร์ในเรื่องโหราศาสตร์ วิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นง่ายๆที่ไปร่ำเรียนมานะคะ ก็เป็นเลขเกี่ยวกับเลขศาสตร์ดวงดาวกันนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยคนเกิดวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ก็คือเลข1ธาตุไฟ สำหรับนิสัยใจคอคนวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนรักชื่อเสียง รักเกียรติยศ เพื่อนพวกพ้อง รักครอบครัว ใจกว้างใจใหญ่ มีสติปัญญา ชอบความทะเยอทะยานชอบความเป็นผู้นำเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยหรือว่าดาวพระเคราะห์พระอาทิตย์เนี่ยตำนานเขากล่าวไว้ว่าเกิดจากพระศิวะท่านได้นำราชสีห์6ตนเนาะ6ตัวเนี่ยใส่ในผ้าแพรเลยบทขยี้แล้วก็เป่าโอมเพียงมาเป็น ดาวพระอาทิตย์เกิดขึ้นมานะคะ ฉะนั้นกำลังพระเคราะห์ของวันอาทิตย์คือเราทำบุญอะไรอะทำ6บาทขึ้นไปหรือว่า6คูณ6ได้ยิ่งดีเนาะนะคะ เพราะว่า6เนี่ยมันก็คือความรักการงานเนาะวันเลข6นี่เปรียบเหมือนการงานความรักนะคะ แล้วก็ทำบุญทางด้านปางถวายเนตร เรียกว่าเกี่ยวกับแสงไฟหลอดไฟได้ สีที่เสริมดีคือสีแดง สีเสริม เป็นมงคลเราดี แล้วก็เสริมด้านการเงินเราดีคือสีเขียวคบคนวันพุธไว้ พุธส่งเสริมเราดีมาก พุธกลางวันกลางคืนได้หมดนะคะ แต่ว่าเราจะคบน้อยๆเลยไม่ส่งเสริมเราเลย เป็นดาวกาลีเราคือเลข6ดาวศุกร์เนาะ ใส่สีน้ำเงินสีฟ้าก็ไม่เอาเนาะ ไม่เสริมชะตาเรา ฉะนั้นสีที่เป็นมงคลส่งเสริมเราดีช่วยเหลือเราดีคือสีน้ำตาลกับเทานะ เลขมงคลที่ควรจะมีในมือถือสำหรับคนวันอาทิตย์คือเลข1เลข4เลข8นะ แล้วก็ในเรื่องของทิศที่เราควรไปอยู่แล้วเกื้อกูลส่งเสริมเราดีทำแล้วขึ้นคือทิศอีสาน เวลาเราทำนามบัตรทำโลโก้อะไรเป็นธุรกิจก็ควรจะเป็นรูปวงกลมวงกลมวงกลมโค้งไว้จะดีมากอัญมณีใส่และเสริมดี ส่งเสริมให้ร่ำรวยก็คือ อัญมณีเพชรทองคำทับทิมได้นะอักษรที่เป็นมงคล ในชื่อเราดีมากเป็นมงคลก็คือออ่างสระทั้งหมดเลยดีหมดนะโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังเลยใส่ใจคนวันอาทิตย์ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระบบสายตา ระบบความดันหัวใจระบบเลือดในร่างกายเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษแล้วก็อาชีพสำหรับวันอาทิตย์เลยง่ายๆเลยต้องการความเป็นผู้นำคนเกิดวันอาทิตย์น่ะต้องเป็นรักชื่อเสียงก็เป็นแนวสไตล์ข้าราชการรักข้าราชการเป็นผู้จัดการอะไรที่ใช้ความคิดเป็นเดอะๆเนาะยังไงก็ถ้าชอบฝากแชร์เนาะก็อย่าลืมว่าใส่ใจกันวันละนิดนะชีวิตเราแค่บีบจมูกเราก็ว้าไปจากโลกนี้แล้วโอเค take care take care all you ค่ะ